ตรุษจีน พูดถึงเรื่องทองแล้ว
ครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้
อา
ก็คือชุดกี่เพ้าที่เราสวมใส่กันเนี่ยนะคะ
อาใช่ครับ
อืม
ตอนนี้มันกลายเป็นแฟชั่นไปละ
อืม
อา
จากที่เป็นเครื่องแต่งกายสืบทอดจากวัฒนธรรมจีนโบราณ ตอนนี้ได้รับความนิยมจนกลายเป็นแฟชั่น
อา
แม้แต่คนไทยที่ไม่มีเชื้อสายจีนแบบดิฉัน
ใส่
ก็จะต้องซื้อมาใส่
ถูกต้อง
ครับ
ช่วงตรุษจีน
ครับ
เออ
ปีนี้คึกคักมากแม่ค้าพ่อค้าแม่ค้าขายตั้งแต่ปีใหม่อ่ะดิฉันตกใจเลย
โอ้โฮ
อา
นะ
อืม
เปิดมาออนไลน์ โอ้โห ลงขาย เสื้อผ้ากี่เพ้าแล้วก็มีหลากหลายไซส์ให้เลือก
อา ครับๆ
ครับ
ด้วยนะคะ แต่ ถ้าเป็นแบบกี่เพ้าที่เป็นแบบกี่เพ้าต้น
ต้นตำรับ
กำเนิด
อ
เหรอ
แท้ๆต้นตำรับ
อา
า original
แท้ๆเนี่ยนะคะ original เนี่ย ก็ต้องไปที่
เยาวราช
เยาวราชนะคะ ร้านเนี้ย เขาเป็นร้านขายกี่เพ้าเจ้าแรกที่เยาวราช เป็นเจ้าแรกๆที่มาขายในประเทศไทย
อื
โอ้โฮ
นะคะคือเริ่มจากนำกี่เพ้าไม่กี่ชุดใส่กระเป๋าหิ้วมาจากเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
ม โอ้โฮ
อะฮะ
เข้ามาขายในไทย
โอ้มี story
ใช
เออ่ใช่
จนกลายเป็นต้นฉบับกี่เพ้าและเสื้อผ้าชุดจีนในย่านเยาวราชของเมืองไทย ขายมาประมาณ 30 กว่าปีแล้วด้วย
โอ้โฮ
ครับ
แล้วไม่ใช่ขายเฉพาะช่วงตรุษจีนนะ
อืม
ขายได้ตลอดทั้งปี เพราะตอนนี้มันก็จะมีเรื่องของแฟชั่นงานแต่งบางทีเนี่ย
อืม ครับ
อาเป็นธีมเป็น
ก็เป็นธีม
เออชุดจ
ธีม
ชุดจีี
น
อ
นหรื
ครับ
า
อว่ากองถ่ายหรือว่าพิธีกรเวลาเขามีจัดงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
อืม อืม
ปาร์ตีทั้งหลายอืม
ใช่แล้วไม่ได้ขายเฉพาะคนไทย ไม่ใช่ขายเฉพาะคนจีนตอนนี้อินเดียก็มาซื้อเยอะ
โอ
อ๋อแถ้วนั้นไง
เป็นสากลไปแล้วเนาะ
ใช
ค่รับ
อืม
แล้วที่สำคัญขนช่างมาจากจีนด้วย เอามาเย็บมือกันแบบนี้เลยเอาไม่เล่ายาวแล้ว
อืม
เออ
<laughs> เดี๋ยวให้คุณสัตคุณดำเกลี้ยงพาไปนะ ไปสัมภาษณ์เจเหอถึงที่เลย
ครับ
เชิญค่ะ
ผมอยู่ในย่านซื้อขายเสื้อผ้าสไตล์จีนโดยเฉพาะชุดกี่เพ้าซึ่งเป็นย่านเก่าแก่เปิดมาอย่างยาวนานกลางเยาวราชกรุงเทพมหานครนะครับคุณผู้ชมทุกๆปีในช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีประชาชนจำนวนมากเลยครับหลั่งไหลมาซื้อเสื้อผ้าจากที่นี่เพื่อสวมใส่เพื่อความเป็นมงคลในช่วงเทศกาลตรุษจีนสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงเอกลักษณ์และความเป็นวัฒนธรรมที่สอดคล้องกันในช่วงเทศกาลตรุษจีนของแต่ละปีนะครับวันนี้ครับมาชวนคุยกันนะครับว่าทำไมชุดกี่เพ้าที่มีมาตั้งแต่ราชวงศ์ชินของจีนจึงเป็นที่นิยมสวมใส่ในเทศกาลตรุษจีนวันนี้ชวนคุยกับเจ้าของกิจการร้านกี่เพ้าเจ้าแรกในเยาวราชและเจ้าแรกในเมืองไทยก็ว่าได้ที่เปิดกิจการมายาวนานเกือบ30 ปีครับ เจ๊เหอสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เจ๊เหอถือเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยก็ว่าได้ขายที่นี่มาได้ข่าวว่าหลายปีมากประมาณกี่ปีแล้วครับเจ๊เหอที่ขายชุดจีนหรือชุดกี่เพ้ามาเนี่ย
ขายชุดจีนใกล้จะ30 ปีแล้วค่ะ
โอ้โหยาวนานมาก
ค่ะ ทุกทีออกงานฉันก็ใส่กี่เพ้า
ครับ
แล้วคนบอกว่าเฮ้ยทำไมกี่เพ้าสวยๆ
อืม
คนไม่มาเอาขายล่ะ
อืม
ฉันก็คิดว่าเออได้นะ ทดลองเอากี่เพ้ามาขายเลยเพราะว่ากี่เพ้าเป็นที่วัฒนธรรมที่มันจีนใช่ไหม
อืม ครับ
ถ้านางเข้ามานะ
อืม อืม
คิดว่าคนไทยชอบก็ได้
อืม
เพราะว่าที่ ตอนนี้ทั่วโลกนะ ก็มีคนชอบอยู่อะ
ครับ
ทั้งจะ พี่สาวฉัน
ครับ อืม
ก็หิ้วกระเป๋าอันใหญ่ๆมาให้ฉัน
ครับ
ทดลองขายเลยโอ้ ใส่โชว์ไปแล้วอ่ะ
อืม
ไม่กี่วันขายหมดเลย
โอ้ แล้วสมัยยุคแรกๆเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ขายหมด ใช่
โอ้ตอนนั้นกี่เพ้าที่บอกว่าหิ้วใส่กระเป๋ามานี่เอามาจากมณฑลไหนเมืองไหนของจีนนะครับที่เหอครับ
อ๋อเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อ๋อ
เซี่ยงไฮ้
ครับ
เพราะว่าเราเป็นคนขังเจ้า
ครับ
ใกล้ๆกับเซี่ยงไฮ้
อืม
แล้วกี่เพ้าเซี่ยงไฮ้สวยมาก
อืม ครับ
อ่า
จุดเด่นของกี่เพ้าชุดจีนของเซี่ยงไฮ้ที่บอกว่าสวยเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่นยังไงครับเจ๊
อ่า อ่า อ๋อเพราะว่ากี่เพ้านะเป็นวัฒนธรรมที่ เมืองจีน ถ้าผู้หญิงสวย
ครับ
ต้องใส่กี่เพ้า
อืม
ถ้าผู้หญิงใส่กี่เพ้าสวยแล้ว
ครับ
แสดงว่าสวยจริงๆ
ครับอืม
อ่า <laughs> ถึงจะเจ๊ก็ฉันก็คิดว่าเอ๊ะเอากี่เพ้ามาขายดูดิ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เจ๊ก็เอาช่างมา
ครับอ๋อ
ทำเองเลย
อืม
ซื้อขึ้นซื้ออุปกรณ์ให้เขา
ครับ อืม
ทำเองเลยคนไทยกับคนจีนไม่เหมือนกัน
ครับยังไงครับ
แล้วคนจีนชอบสีมืดๆหน่อย
อืม อ๋อครับ
แต่คนไทยชอบสีมี
สว่าง
สว่างสว่างสวยๆ
อืม
แล้วฉันก็คิดว่าเอ๊ะอย่างนี้เรามาทำเองดีกว่า
ครับ
ฉันจะมาทำเองเลย
เจ๊เหอครับปัจจุบันกี่เพ้าเนี่ยไม่เฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ
อืม
คนทั่วไปหรือว่าคนไทยเองหลากหลายทุกเพศทุกวัยก็นิยมใส่กี่เพ้าใส่ชุดจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีนเจ๊เหอมองว่าสาเหตุอะไรที่คนทั่วไปนิยมกี่เพ้ากันมากในประเทศไทยครับในช่วงโดยเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยครับ
อืม อ่า อ๋อฉันก็คิดว่าหนึ่ง
อืม
กี่เพ้าสวย
ครับ
แล้วเสื้อกังฟู ผู้ชายใส่แล้วก็หล่อ
ครับ
มันก็มีกำลังใจมีกำลังใช่ไหม
ครับ อืมอืมครับ
ถึงจะเขาชอบ
นอกจากลูกค้าที่เป็นคนไทยแล้วคนไทยเชื้อสายจีนแล้ว
อ่า อืม
ได้ข่าวว่ามีลูกค้าที่เป็นคนต่างชาติด้วยเหรอครับเจ๊
มี
เหอครับ
ที่ฝรั่งเยอะนะ
ครับ
ที่อเมริกาที่แคนาดา
อืม
ที่ยุโรป
ครับ
แล้วก็ที่ อินเดียก็มีนะ
ครับ
อ่า
อืม
แล้วไต้หวัน
อืมครับ
สิงคโปร์
ครับ
มาเลเซีย
อืม
ก็มาด้วย
ครับ
เออ
อืม
ชอบ
หมายถึงว่าคนต่างชาติลูกค้าต่างชาติมาซื้อที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้รายได้เป็นไงบ้างครับพูดถึงรู้สึกยังไงบ้างที่กิจการของเราการขายเสื้อผ้า
มาซื้อ
แนวจีนชุดกี่เพ้าได้สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยของเราอันนี้เจ๊ในฐานะผู้ประกอบการในฐานะคนค้าคนขายรู้สึกยังไงบ้างครับ
กี่เพ้าวันธรรมดา
อืม
ขายไม่ค่อยดี
ครับ
แต่ของเราทำไมใช้ได้
อืม
เพราะว่าของเรามีงานช่างอยู่
อ๋อครับ
เพราะว่าบางทีคนแต่งงานใช่ไหม
ครับ
คนแต่งงานแต่มีเพื่อนเจ้าสาว
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
หลายๆคนอ่ะ
อืม
ก็มีตัวเล็กตัวใหญ่
ครับ
ก็ซื้อที่อื่นไม่ได้อ่ะ
อืม
ซื้อที่อื่นไม่ได้ ก็ต้องซื้อกับเราทำไม
ครับ อืม
ถ้าคนนั้นซื้อไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช่ไหมเราทำให้เขาได้
ครับ อืม อ๋อครับ
ถึงจะเราก็อยู่ได้
ครับ
แล้วแม้ว่าที่แต่งงานแล้วมีคนปกเสียง
ครับ
มีเชื้อสายจีนนะเขาปกเสียงเขาต้องใส่
อืม ถ้าเกิดเราพูดถึงเทศกาลตรุษจีนบรรยากาศการค้าการขายแต่ละปีของชุดจีนชุดกี่เพ้าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม ที่ไปเยาวราชไปดูนะโอ้ยตัวจริงอ่ะใครๆก็ใส่เลย
ครับ ครับ
แม้แต่ว่าคนจีนคนไทย ดูไม่ออกแล้ว
ครับ
ก็ใส่อยู่
ผมถามในฐานะที่เจ๊เหอเป็นแม่ค้าเป็น
อืม
นักธุรกิจเป็นผู้ประกอบการรู้สึกยังไงบ้างครับที่กิจการการค้าเสื้อผ้าจีนเสื้อกี่เพ้าของเราได้สร้างงานให้กับคนในพื้นที่ได้สร้างงานให้กับประชาชนให้กับลูกจ้างในร้านให้มาทำงานกับเราแล้วก็ได้ขายสินค้าให้เงินหมุนเวียน
อ่า อืม
ในประเทศเราอะครับ
อ๋อก็ใช่น่ะสิ
รู้สึกยังไงบ้าง
เพราะว่าฉันก็คิดว่านะ
ครับ
ถ้าเราทำธุรกิจอย่างนี้ เราก็มีคนไทย
ครับ
ก็พนักงานก็เป็นคนไทย
ครับ
แล้วถึงจะช่วย
อืม
คนไทยมีงานทำ
ครับ
เนาะ แล้วก็ อยู่กับเราเขาก็รู้สึกว่าภูมิใจ
ที่สำคัญย้ำคือรายได้หมุนเวียนในประเทศไทยด้วย
เออใช่ใช่
ใช่ เอาละครับเจ๊เหอสุดท้ายนี้ครับอยากให้เจ๊เหอ
อ่า
อวยพรคุณผู้ชมหน่อยครับอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนอวยพรเป็นภาษาจีนหน่อยครับ
新年快乐，身体健康，阖家幸福团圆美满，开开心心的过一个幸福的新年
ครับช่วยแปลเป็นไทยสั้นๆให้ฟังหน่อยครับเจ๊เหอครับแปลว่าอะไรครับ
啊！ปีใหม่มีความสุข
ครับ อืม
สุขภาพแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ครอบครัวมีความสุข
ครับผมขอบพระคุณเจ๊เหอเป็นอย่างสูงครับวันนี้มีความสุขและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพูดคุยกับเจ๊เหอนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
นี้แหละ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณเจ๊เหอนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมสนใจ
ขอบคุณพี่เฟิร์สด้วย อ่า
อยากจะไปซื้อ
เจ๊เหอน่ารักเชียว
ใส่
ไปที่ไหนฮะ
เที่ยวพรุ่งนี้ยังทันอยู่นะ
เออที่ไหนจ๊ะ
อืม
ขายอยู่ตรงชั้น 2 โรงแรมแกรนด์ไชน่า 4 แยกราชวงศ์ถนนเยาวราช ชุดตั้งแต่ 1,000 ถึง 5,000 บาท
อืมสวยนะ
หลายคนบอกว่า อุ้ยแพงจัง แต่ว่าจริงๆอ่ะเขาใช้ช่างจาก
สวยจริง
ใช่ใช่ฝีมือ
จีนแล้วก็มาเย็บมือเห็นไหมเมื่อสักครู่มี่ช่างเย็บอยู่นะคะ
ใช
โอ้สีสันสดใสปักลายมังกรปีนี้ ปีมังกรทองใช่ไหม
ครับ อ
ถูกต้อง
เทรนด์ก็จะเป็นสีแดงแล้วก็ปักมังกรทองก็ยังคงเป็นสีแดงอยู่เพราะว่าเป็นสีที่ถือว่าเป็นมงคล
า ครับ อืม
เป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรือง มีพลังนะคะ
อืม ครับผม
ที่แรกด้วยใช่ที่แรกเป็น
ใช่
อะไปกันได้
original
original นะคะ
อะมา